อยากรู้ไหมครับว่าบ้านราคา ร้อย ล้านใจกลางเมืองเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างไร เดี๋ยวผมพาไปดูครับ ที่นี่คือ Park Heritage นะครับของทางสัมมกรนะนี่ก็เป็นตัวท็อปเลยก็ได้ ตัวบ้านเนี่ยจะเป็นบ้านเดี่ยว สาม ชั้นนะครับ ที่ดินสูงสุด ร้อยสามสิบสาม ตารางวา พื้นที่ใช้สอยสูงถึง เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร โดยปกติแล้วนะครับบ้านเนี่ยประมาณ ร้อยห้าสิบ ตารางเมตรเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ แต่นี่เนี่ย เจ็ดร้อย กว่า พอเข้ามานะครับเราก็จะเจอกับห้องนั่งเล่นนะฮะซึ่งสามารถที่จะ take view นะตัว pool หรือตัวสระว่ายน้ำได้เลยนะครับซึ่งเวลาพาเพื่อนมาเนี่ยก็น่าจะสนุกมากๆเลยนะครับเล่นน้ำได้นั่งเล่นได้รวมถึงทำครัวได้ด้วยครับและซึ่งบ้านโครงการนี้เนี่ยฮะเขามีลิฟต์ให้กับทุกหลังอีกด้วยนะ ต่อไปครับเดินขึ้นมาชั้น สองครับก็จะพบกับตัวห้องนั่งเล่นครับแล้วก็มีห้องนอนอีก สอง ห้องนอนให้ใช้ฮะสำหรับคนที่แบบว่ามีครอบครัวมีลูกมีอะไรแบบนี้ก็สามารถอยู่ชั้นนี้ได้เลยครับ นอกจากห้องนั่งเล่นแล้วนะครับยังมีห้องสมุดนะและก็มีห้อง Entertainment นะครับเอามาดูหนังฟังเพลงในโซนนี้ก็ได้ครับและชั้นที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือชั้น สาม ชั้นนี้ครับเป็นชั้นของ Master Bedroom ฮะซึ่งห้องนอนเนี่ยนะครับต้องบอกว่ามีพื้นที่แบบจัดเต็มมากๆครับมีทั้งห้องทำงานห้องนั่งเล่นนะครับรวมถึงโซน outdoor ฮะนั่นหมายความว่าไม่ว่าจะรับแขกนะครับรวมถึงจะพักผ่อนรวมถึงจะนอนจะทำงานเนี่ยในโซนโซนนี้เนี่ยทำได้หมดเลยนะครับเพื่อนๆหรือว่า partner ที่มาคุยเนี่ยนะอยู่ชั้นหนึ่งก็กดลิฟต์ขึ้นมาเจอเราได้เลยครับโดยรวมแล้วนะครับถือว่าพื้นที่เนี่ยจัดเต็มมากๆนะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบแปด ตารางเมตร อยู่ใจกลางเมือง ก็ต้องบอกเลยว่าหาที่ไหนเนี่ยไม่ได้อีกแล้วครับ อีกทั้งวัสดุที่ให้เนี่ยเป็นเกรดพรีเมียมเลยนะครับถือว่าเป็นแบรนด์ตัวท็อปจากทางสมกรเลย และนี่คือโครงการ Park Heritage พัฒนาการ ยี่สิบ ครับ